ครับสวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งแปลงอ้อยอีกแปลงหนึ่ง แปลงอันนี้กำลังสิซื้อต่อ ซื้อน้ำมันพี่น้องนี่ล่ะ ก็เกรดก็ถือว่าใช้อยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกครับ งามอยู่ แต่ว่าอ้อยอ้อยเขตบ้านเฮานี่ต้องรอดูก่อนว่า มันสิผ่านแล้งบ่ผ่านแล้งเท่านั้นเบิ่งกับฝนฟ้าอากาศก่อน งามถือว่าเกิดงามอยู่ สนไตก็ถือได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ละโอเค สันฝนดีมันก็รุ่นนี้มันก็ก้าวคักหมดแล้วอ้อย ใส่ได้ใส่ได้ บ่ขี้ไล่ ก็งามอยู่งามอยู่ <coughs> อ้อยนี่ปลูกถ้าโดนมันก็ผ่านขึ้นมาต้นใหญ่มันก็ไข่ก็ซุ่มปลูก หันแล้วอ้อยสองเดือนนี่มันอ้อยเดือนก็กลัวสองเดือนนี่ละ อืม ใส่ได้อยู่พี่น้อง ก็ถือว่างามอยู่ระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็ต้องรอดูว่า มันสิผ่านแล้งบ่ผ่านแล้งอ้อย ฝนบ่ค่อยดีเขตบ้านเฮา ภาคอีสานฝนบ่ค่อยดี อ้อยเกิดขึ้นมางามแต่ละแปลงงามคักบัดนี้ พอแต่ฝนบ่ตกก็กลายเป็น แห้งเป็นแล้งไป อ้อยก็ตาย คือยังจังสี่สันแม่นถึง สันแม่นฝนมาดีๆใส่ปุ๋ยเข้าไปนี่โอ้ย มืดฟ้ามัวดินพุ่นละนี่ งามอยู่งามอยู่ ถือว่าปลูกได้ดีอยู่สนทั้งนี่ ถ้าสนทั้งนั้นมันแห้งว้าววะ มันคืองามแต่สนไต่อ้อยเขียวว่าเสมอกันแต่ว่า เมื่อมันลด หยอดใส่ปุ๋ยหน่อยว่าสนเทิงนี่ งามงามถือว่างามอยู่ครับแปลงนี่ ใส่ได้ใส่ได้ผ่าน เขตบ้านเฮามันไร่ละสิบห้าตันขึ้นอยู่ดอกอ้อยถ้ามันบ่แรงดิ แต่ถ้าแรงก็คือจบเลย โมมีบักโม่มาอีกแล้ว อืม ปุ๋ยลงบ่เสมอกันบ่อ้อยคือเป็นแนวนี้วะ ก็งามดีอยู่อ้อยก็เลย แต่ว่ามันเป็นเขียวเป็นบางหม่องไหม คือจังมันบ่ได้ถือ แตงโมก็ยังบ่สุกหรือบ่นี่ก็ได้ ลอยยังจังหน่วยกันนะ <laughs> ใส่รถไว้กันนะ <laughs> ของนางปิ่มล่ะ <laughs> สักใครเอาถุงลงมานำซะ อืมอ้อยก็ ใครแน่อยู่ครับอ้อยก็เลย สันพานแรงไปก็คือพาน สันบ่พานแรงก็โอ้ยนายทุนตายหมด แตงโมมีแต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ สะออนบักโม่เด้ แต่ว่ามีห้อยนกมาจ่อกินนี่ตี มันสิได้อันนั้นบ่ล่ะมีนกปะนี่ เบิ่งหน่วยนี่กันนะ คือมีห้อยปิดไว้ <laughs> ปลาตัว คือหน่วยใหญ่ดีแท้ โอ้โห บ่ทันสุกเดี๋ยวเบิ่งละสู้หน่วยนี้บ่ได้ อืม นี่มันแห้งอหย่างว่ามันแห้งสักสุกดอกเบิ่งละ เอาครับ อ้อยเป็นหยังคือ ใส่ปุ๋ยบ่เสมอกันบ่คือเป็น เป็นงามเป็นบางหม่องจังซี่เนาะ ปุ๋ยบ่ลงดินี่ลักษณะนี่ อืม นี่ไหม ปุ๋ยบ่ลงสนเทิงนี่ เขียว เป็นเขียวเป็นบางหม่อง เนี่ยมึงยังสี่รู้เลยว่าอ้อยเขียวเป็นบางหม่อง โอ้ยแตงโมคือมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆแต่ บ่ทันสุกนะ อืม นี่แหละครับอ้อยเขตบ้าน กระเบื้องเขตภาคอีสานอุดรเขตอุดร โนนสะอาด โอ้ยสนริมเทิงกับมันก็ บ่ปานใด งามงามจะเป็นไตก็งามก็งามเป็นยองๆยังๆไป ก็ท่านถึงกับถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป พอแล้วฮ้อนแดดครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับเด้อพี่น้อง สิมีคลิปป่าอ้อยมาให้เบิ่ง หลายๆหม่องครับสวัสดีครับผม